สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับไอในช่องมุมอร่อยของไอนะคะ วันนี้นะคะไอก็จะทำเป็นเมนูปลานิลนึ่งนะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะคะ ก็ไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ ไปค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีเกลือค่ะ เกลือไอก็จะหมักตัวเนื้อปลานะคะ แล้วก็จะมีตะไคร้ค่ะที่ไอทำเป็นเปียอย่างนี้นะคะ ก็คือจะยัดใต้ท้องของ ตัวปลานะคะ แล้วก็จะมีใบนี้ค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ค่ะ เป็นใบกะเพรานะคะ ดับกลิ่นค่ะ แล้วก็จะมีตะไคร้อีกที่หั่นเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ไปดูการ หมักกันเลยค่ะ ไอก็จะใส่เกลือโรยลงไปนะคะ หมักให้ทั่วตัวเนื้อปลาของเราเลยค่ะ ข้างในด้วยนะคะ ข้างในท้องด้วยค่ะ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ พอได้กลิ่นคาวของปลานะคะ แมงวันก็เยอะมากเลย นะคะ หมักจนทั่วแล้วนะคะ ไอก็จะกลับด้านนะคะ แล้วก็จะใส่ตะไคร้ที่ได้ถักเปียงนี้ไว้นะคะ ลงไปใต้ท้องของ ปลานะคะ ก็จะยัดไป2เปียเลยนะคะ แล้วก็จะมีใบ มะกรูดนะคะ ที่เราได้ทำการ เด็ดไว้อย่างนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ <coughs> รอบนอกนะคะไอก็จะทำอย่างนี้เลยนะคะ โปรยไว้เลยสมุนไพร โปรยมะกรูดลงไปนะคะ ให้เวลาที่เรานึ่งนะคะ จะมีกลิ่นสมุนไพรตีขึ้นมานะคะ จะทำให้ ดับกลิ่นคาวของปลาไว้นะคะ สร้างกลิ่นหอมด้วยนะคะ แล้วก็จะโรย ใบกะเพราไปด้วยนะคะ หอมมากค่ะ ค่ะก็มาตั้งไฟนึ่งปลานะคะ แล้วก็ระหว่างที่รอปลานึ่งเสร็จนะคะ ไอก็จะไปทำน้ำจิ้มนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก็มาดูวัตถุดิบของการทำน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมี พริกจินดานะคะ แล้วก็พริกหอมนะคะ แล้วก็จะมีรากผักชีค่ะ กระเทียมนะคะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำปลานะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นน้ำกระเทียมดองด้วยนะคะ แล้วก็จะมีถั่วตัดนะคะ ก็ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแอลก็จะมาตำด้วยครกนะคะ เพราะว่าอยากได้เนื้อที่หยาบๆหน่อยนะคะ พอตักมาก็จะเจอพริก ก็จะใส่ รากผักชีไปก่อนนะคะ แล้วก็จะตำก่อน รากผักชีพอแหลกแล้วนะคะ ไอก็จะ ใส่ กระเทียมลงไปเลยนะคะ ก็จะใส่พริกจินดากับพริก หอมไปเลยนะคะ พริกหอมนะคะ ไอก็จะไม่เด็ดขั้วนะคะ
นี่ ทำไงบ้าง ไม่ทำไงบ้าง คนเดียว
ก็ตำเลยค่ะ พอพริกแหลกได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ไอก็จะใส่เป็นถั่วตัดลงไปนะคะ แล้วก็ตำเลยค่ะ นะคะไอก็จะใส่เป็น น้ำมะนาวลงไปนะคะ2ช้อนค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำกระเทียมดองเลยนะคะ จะใส่ไปช้อนกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ผงนัวนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะน้ำจิ้มปลานึ่งของไอนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็น่าทานมากเลยค่ะ
ทำไมเอามาเยอะจังเลย
ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์
เอามาเยอะทำไมไม่ต้องใช้เยอะล่ะ
กดแชร์ กด Subscribe ให้ไอซ์หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ